บางเทีย
เฮ้ยอย่ามือ แล้วไม่ยอม มันมาแล้ว เฮ้ย นี่ยังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
แท็ก เอาเถอะครับมีหยังไต่หลังครับ ปล่อยมาเล่นน้ำหนัก
เฮ้ยไอ้อาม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  เฮ้ย
เฮ้ยแท็ก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออโอ้โห
แท็ก ไม่กวน
มีตัวนี้อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่เอา ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่กำลังรับชมอยู่ในช่อง บ่าวแพ็ก channel นะครับผมนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ดอนปู่ตานะครับท่านผู้ชม วันนี้ มากับ หนุ่มอาร์มคนเดิม แต่ว่าตอนนี้หนุ่มอาร์มเพิ่นไปใส่บุครับ เพิ่นย่างเข้าไปข้างในแล้วเด้ เหมือนเพิ่นจะไปเปิดกล่องอยู่พุ่นแหละแต่ บ่รู้ นะครับก็ วันนี้นะครับมาด้วยกัน2ช่องเนาะ ช่องบ่าวแพ็ก channel แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ เอารถกระบะคันขาวมานะครับเพราะว่า ทีมงานเพิ่นไปถ่ายทางอื่นนะครับท่านผู้ชมมาวินปาต่อยน้องนามพอต้องแลนะครับเพิ่นไปถ่ายทางอื่น วันนี้ มาถึงนะครับ ลมมีนิดหน่อย นะครับลมมีนิดหน่อยก็ไม่ถึงกับแรงมากอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับท่านผู้ชม ดึกมากอากาศค่อนข้างจะเย็นก็เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ใส่สีแดงนี่แหละท่านผู้ชมจังปัง นะครับ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับให้กับช่อง บ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมก็ฝากแม่แม่ FC นะครับพ่อพ่อ FC นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ร้านให้ช่องบ่าวแพ็กเด้อครับก็ แล้วก็หนุ่มอาร์มคนเดิมด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ไสบุเดี๋ยวพายางนำหาเพิ่น นะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ มาวิน channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel นะครับ แล้วก็พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ผมเป็นทีมงานเดียวกันเนาะคุณผู้ชม วันนี้นะครับก็จะมาขอเลขธูปนะครับ ส่วนเลข CMC ให้เป็นหน้าที่ของหนุ่มอาร์มนะครับ ไม่รู้ว่าจะเขย่าไหมครับผมจะมาขอเลขธูปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็จุดธูปนะครับ บอกกล่าว นะครับ จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว แล้วก็เอาของไหว้นะครับ มาไหว้ด้วยนะครับผม แต่ว่า หนุ่มอาร์มบ่เห็นในตอนนี้ครับผู้ชม อ๋อผมได้ยินเสียงแล้วพุ่นอยู่พุ่น ไปเปิดกล่องอยู่ข้างในมันอยู่ไกลๆคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในแล้วก็เดี๋ยวผมจะส่องทะเบียนรถด้วย นะครับ โอเคครับไป เฮ้ยท่านผู้ชมนั่นว่าเร็วว่าเร็ว มันว่าเร็วเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย นี่ยังอ่ะ
มาหัว
ไปหยังทางพุ่น
โมเมนไปเงี้ยวมาหันนี่
หืม
บ้านจะยินเสียงตุบบ้านไหม
ตุบเหลียว
ฟัง เออ
จะว่าไม่นี่ยังจะว่ามันสั่งสีอย่างนั้น
ฟังอะไรไม่ได้มาหันนี่ เฮ้ย
เนี่ย
สังกะสีรุ่นเก่า
บ่
เห็นปะ
เป็นบ้านเก่าเพิ่นบ่
กับพวกหูกันเลย
เป็นบ้านเก่าเพิ่นบ่
เฮ้ยผมเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เดี๋ยวเรา
นั่นเห็นบ่ผมว่าแล้ว
ระวังหญ้าไม้นะเนี่ยหญ้าไม้
งาไม้
เนี่ย หญ้าไม้
งาไม้ งาไม้
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรอยมันหักเห็นไหม เนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมเห็นเบิ่ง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 อีเกิงเอา
ไอ้ผู้สาวตำเขาวะ
หืม
ผู้สาวว่าปี
นั่น
คุณ
เนื้อ
เนี่ยไม่เห็นปะ บอกไว้แล้วหญ้าไม่
บ่อยอำ
มันโลน
บ่มีลมนี่มื้อนี้
บ่มีก็ต้องมีสติ
ไม่มีลมนะวันนี้ อ่ะ
โอเค
โอเคครับ
มีสติเฮา
ย่านแต่
ฮะ
มีกระรอกมีหยังอยู่ข้างเทิงอ่ะ
มันก็มีส่วน
เนาะ ปกติถ้าแล่นก้องแก้งก้องแก้ง
ประเด็นเขาคือ ที่มาคือประมาณเขาคือมาข่าวสองคนอ่ะ
เพิ่นไปถ่ายทางอื่น
มันปะ
แม่น
โอ้ยไปท่านผู้ชม เฮายาง สำรวจเบื้องดีเด้อ นะครับ ไปต้องสำรวจเบื้องดี บางเทียนี่เฮากะ ไปไหนห้วย
ผมบ่ได้มาดนแล้วเดะนี่
หืม
บ่ได้มาดนวันนี้โชคดีนะฮะท่านผู้ชมไปหาหนุ่มอาร์มอยู่เฮียน อยู่บ้านพอดี
อยู่บ้านพอดีแมน
ผมไม่ได้มากับหนุ่มอาร์มนี่นานมากแล้วนะหมายถึงว่ามาสองคนเนี่ย
นานเติบแล้ว
นะครับ
ก็ตามตัวยากนิดนึง
<laughs> ยากมากเลย
แมน
เดี๋ยวจะได้ติด GPS ไว้อยู่นะครับ
นะ ปุ่นทางปุ่นเว้ยปุ่นหันเห็นว่าแพกเห็นจอมปลวกหรือมั้ยคล้ายๆหนาคนนี่ลองซูมไปเบิ่ง
เออคือจังคนนั่ง
คือจังคนแอบแนมบ่
แม่นคือจังห่มอีหยังอยู่เนี่ย คุณผู้ชม
คือจังคนแอบแนมบางทีนี่ มันกับปังกันดิ
โอ้ย
นั่น
โอ้ย
แพ็ก เอาเด้อครับ มีหยังไต่หลังทางล่างวะนี่ เอาอีดี
ต่อหน้าต่อตา
แฮกเบิ้งดีเบิ้งดีแบบทั้งคุณแล้วคนละทางเลย
ต่อหน้าต่อตานะครับท่านผู้ชม
มีผู้ใหญ่มาแกล้งเขาวะ
อ้าว
มีคนมาแกล้งเขาวะ
แบบนี้บ่ได้เด้นี่
เบิ้งดีเด้อเบิ้งดีเด้อ เออบ่ได้นี่แบบนี้
คือ
บ่ได้นี่ อีหลี แบบนี้ถ้ามีคนมาแกล้งข่อยบ่เล่นน้ำนะ ข่อยบ่เล่นน้ำนะ
เฮ้ยอาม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 
ไม่หยังไม่หยัง เอาอีดี
ผู้รู้คือจะเงาอย่างอยู่ข้างหลังบ่หัน
ฮะ เฮ้ย มึงหันแลนซี่คู่ลอยได้บ้างหันนี่
บัวคือจังเงาผู้หญิงนี่
เฮ้ยเอาอีดี
อีหลี
ตายแล้วโคตรที่นี่ เจอของแท้แล้ว เฮ้ย เออ
เฮ้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่เดี๋ยวดูกล้องผมนะถ้าดูกล้องผมนี่เห็น
ใช่ไหม เมื่อกี้พี่
ผมว่าน่าจะจับได้
เฮ้ยเฮ้ย
น่าจะจับได้อยู่
ขนลุก ขนลุกเลย
ท่านผู้ชม
เออ เดี๋ยว
เอาแล้ว
บ้านสองก็เป็นสิวะเบิ่งขนลุก
บัวเจ้าไปมองหันเจ้าเดือนนี่ยังมาอยู่เหรอ
บ่ได้เอิ้นหยังก็ไปเงียว อยู่หม่องไห้หน้าเพิ่นแล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอยู่
บัว
เออ ขอเพิ่นอยู่เด้
เอาเดี๋ยว
เออพ่อก็บอกกล่าวเพิ่นอยู่บัดนี้ก็เลยเปิดกล้องหม่องหันเลย
เฮ้ยท่านผู้ชม
อืม
เมื่อกี้ผมเห็นจริงนะ
เออ
จริงๆเดี๋ยวไปดูในกล้องผมนะครับไปดูในกล้องผมเลย
อืม
แต่ว่าผมว่าเฝ้าจุดธูปซะ
เราอยู่ตรงเนี้ยเราระวัง ระวังหญ้าไม้นะ
เนี่ยลมเริ่มมาแล้ว
นี่แหละ
ลมเริ่มมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ขังเทิงอ่ะ
ดอนปู่ตาโอ้บริมาโดนเลยนี่กับมาอยู่เลยแต่ว่า
สาธุ
กับมาขอคนเรื่อยๆอยู่ เป็นเลขเป็นหันเป็นหนียังบ้องสินะ เออวันนี้เขาจะมาขออีกตัวไหนดี
มาขอเลขธูปครับ
กับเซียมซี
เซียมซี่ให้นายอาร์มจัดการ
จัดการ
เดี๋ยวผมหยิบเลขธูป
เรียก ถูกเลยแล้วนะ
หรือว่าสิให้
เออ ไม่ยัง
เขาบ่ให้ทวง
ฮะ
เขาบ่ให้ทวง
บ่หูได้แต่ยินเสียง
เดี๋ยว
เออ
อ๋อนก
เออ
เหมือนกำลังจีบกันอยู่อะ
โอเค ระวังกันแล้วกันระวังกันแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชม คือเขาต้องระวังเลยนะครับในการถ่ายคลิปเนาะ เออจักสิพออีหยังเป็นอีหยังเนี่ยเขาก็บ่ฮู้จักคือกัน
โอ้แต่เมื่อกี้จริงๆนะ เมื่อ
ขนลุกจะแพ็คเฮา เป็นจังซี่
แต่ว่าเรื่องหันเคลียร์เรื่องโตก่อน
นะ
เอาตรงโตก่อนเมื่อกี้
ก็เห็นแหละเมื่อกี้ก็เห็นเลยไง เห็นเลย
หรือว่าเพิ่นสิบอกหยังเฮาบ่นี่
นะครับ ฮะ
เหมือนเพิ่นจะบอกอีหยังเฮาบ่
ก็บอกผมคือกันโตมีหยังบ่
โต๊ะใบ
เบิ่งดีมีหมายเลขหมายหยังบ่เพิ่นหาเพิ่นสิให้ แบบว่าง่ายๆจังซี่จังซั่นนะ
ก็บ่รู้แหละ
อืม
แต่ว่าเบิ่งหันก็คือแบบ ปึ้งเลย
ก็มองเลขมองแถวๆนี้มีบ่ เห็นปะ นี่บ่
ครับ
เฮ้ยแพ็ค
เฮ้ย
ตกใจมัด
กำลังสิจับบังนี่มั้งหัน
นี่แม่บังถือสองมือเลย
เมื่อกี้ผมอยู่แบบนี้ท่านผู้ชม
นี่
อ้าว นี่ยังนี่
เนอะ เลข5 15
ตรงกับทะเบียนรถ
เออ
15
ถ้าว่าแพ็คว่าไปครับผมก็ว่าได้ว่ามาเดี๋ยวนี้
เมียน
อีหลี
ยังว่าไปหาอยู่เฮียน
บางเทียนี่คอย
เดี๋ยวติดจาง
บ่แมนบางทีมันสั่นๆแน่ เดี๋ยวมันสั่นๆแน่เออ นะครับ เออไปเอาสิจ้ะกราบไหว้ซะไปเอาสิเร็วๆจ้ะ
จุดธูปจุดเทียน
จุดเทียนจุดเทียนกราบไหว้บอกก้าวเพิ่นซะไปนะครับท่านผู้ชมเนาะไป
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตั้งกล้องจุดธูปเทียน
โอเคครับผมตามนั้นเลยครับผม
โอเคครับไป
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ก็นะครับ
โอ้ย
เดี๋ยว ลวดลายใจหน่อยหนึ่ง
ใจเบิด
โอเค
ซอยกัน
วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้มากันแค่2ตัว
สองคนครับท่านผู้ชม
นะ
สองคน
สองคนบอก
ถ้าตัวนี่ไม่ใช่เราแล้วนะ
ดูไง หยอกซื้อๆดอก เออวันนี้ไม่ยัง มากันแค่2คนนะครับ วันนี้ ก็มาที่ดอนปู่ตา แพ็คเขาก็เปิดกล้องนี่คอยก็ไม่เปิดเจ้าคุณขอไปเงียวอยู่
ประเด็นคือไปเอิญยังมาสันดิ
บอขอได้ยินเสียงตุกเขาเฝ้าแลนจูดมาเลยแล้วบางหันนี่นะครับผมเนาะเออ เฝ้าแลนจูดมาเลยแต่ว่าเห็นบางทีก็15ป่ะก็เห็น
15
15แปลว่าตรงกับทะเบียนรถที่แพ็คขี่มา
แมน
นะครับผมนะอ๋อก็ขี่มาทำกันดีละ
<laughs>
เออก็ว่าแปลกเนาะ
ตอนนี้กำลังไปเลย
ซับสนในข่อยช่วงนี้ซับสนอีหลีนะครับ แต่ว่า เรามาตรงนี้นะครับไม่ได้มาเล่นนะเรามาขอโชคขอลาภของดับของดีจากศาลปู่กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เรามาขอด้วยการเขย่าเซียมซีและจุดเลขธูปนะครับผมเนาะก็วันนี้ นะครับ ผมหนุ่มอัพกับบ่าวแพ็ก channel นะครับก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน
อย่าพาวบ่ได้
เดี๋ยว โมเมน อันนี้ก็ยอกเล่น
แต่จริงๆที่พูดหยอกๆนี่คือกลัวนะครับท่านผู้ชม
กลัว
กลัวนะ
นะครับ คือกลัวคือต้อง
คือผมบอกกับหนุ่มอ่านว่าผมมากผมยานดิ
กำลังรวบรวมพลังลมปราณ
ครับ
เพื่อให้พุทโธไหม พุทโธหายใจเข้าหายใจออกนะครับ
นั่งสมาธิรวนด่วนเลย
นะครับ หายใจเข้าหายใจออก
นั่งรถมานั่นก็บอกอยู่ไอ้อามเฮ็ดจังไดเฮาจังสิบ่ย้าน
เอ้า มุกข่อยว่าจะเปิดกล่องคิดว่ามาซื่อเด้ที่แรกจะเปิดกล่องบ่เลยปูเตามาเนาะ
แม่น
เว้ยถ้ากินเขาไม่มาบ่ ยังก่อเกิน ย่อยพอดีครับผมตกหลุมตรงแรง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 อยู่ นะครับ
นี่เลขถูก
เดี๋ยวมานี่กา อันนี้เรามาขอของงวดวันที่เท่าไหร่นะ
16 มีนา
ครับ
2568 ครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับผมนะครับก็ วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับผมนะก็ทางช่องเพียงเสนอสื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็มาขอโชคขอลาภกันนะครับ เลขที่เขาว่าเขาเยอะไปว่ากันครับผมท่านผู้ชม ก็คือตามศาลผู้ต่างๆนะครับ เข้ากับมาขอเพิ่นกันหายไป บางทีเด็กสิ่งที่เรามองไม่เห็นเราก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผมนะแต่สำหรับผมเนี่ยกับทางบ่าวแพ็กกับทางทีมงานทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ก channel อย่างมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำ channel ทองแหลกคนเดิมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง เพิ่นกะ มีความเสื่อทุกคนเขากะไปขอโชคขอลาภกันทุกคนแล้วก็ติดตามกันนะครับผมเนาะ ยังไง
ได้แล้ว
ได้แล้วปะ โอเคนะครับ
จุดเลยไหม
ผมเป็นฮุบๆสะอึกนะมันสะอึกใช่ไหม
ไม่ได้กินน้ำหรือเปล่า
ไม่ มันสะอึก
สื่อเพราะ
สะอึกหรือสะอึก
สะอ๋อสะเอะท่านผู้ชมสะอึกสะอึกถ้าภาษากลางเนี่ยสะอึก
แล้วระวังอะไรนะแพ็คเนี่ย เวลาเราอยู่อย่างเงี้ยเราระวังต้นไม้กิ่งหญ้าไม้หลายๆอย่างเนี่ยมันนี่โดยเฉพาะหญ้าอย่างนี้น่ะ
ครับ เบิ่ง
หญ้าเนี้ย
ง่า กิ่งไม้ครับกิ่งไม้
มันจะหล่นลงมาใส่หัวเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งงานนั่น
นะครับ โอ้ย
ถ้าหล่นลงมานี่เต็มเต็ม
นี่แหละครับผมบักรุ่นสร้างนั่นแหละบักซ่องแล้วนี่
บักใหญ่เลยท่านผู้ชมงาบักใหญ่เลย
นี่แหละ ถ้าตู้ถลนมานี่ถ้าสลบเอาตรงเด้อถ้ามุข่อยสลบค่าดีเด้อ
<laughs>
กะตามข่อยมาหาเอาว่าข่อยมุข่อยยุ่งมึงนี้นะ
สิตามไปจังได๋เฮาบ่ได้ลงคลิปเดี๋ยวนี้
กับโบโหแล้วกะห้ามมาบอกมาวินเพิ่นมาตามเพิ่นบ่เอาคนไปเพิ่นเอาแตะกล่องไป
อ๋อ <laughs>
หาเพิ่นมาตามหาไอ้ลูกชายเพิ่นไปไสล่ะ ลูกชายเขาสลบกันอยู่นี่แล้วเอาแตะกล่องไปลงคลิปให้ลูกเด้แต่ว่าแต่โตคนบ่เอาไป
คนบ่เอา
คนบ่เอานะครับผมเนาะ
<laughs> บ่ได้เด้แบบนี้ แต่ว่ามันเสียงหมอลำเด้
มันมีหมอลำ
จะคือบ่ไปเบิ่งหมอลำ
FC ทั้งหลายเลยอ่ะ มันมีเสียงหมอลำอยู่ข้างๆกันเนี่ย น่าเห็นไหม นัดกันกับนกกันเด้ นกเขากับสีไฟเบอร์ขึ้นกัน
ฟู่ฟู่ เฮ้ย
โอ้ยแฟกระวัง เนี่ย มันยาแห้งเลยยังไงไว้ดี
เนี่ยเหมือนไป กิ่งใหม่
มาฮะจุดแล้วบอกเกาเลย บอกเกาปูเด้อปูเด้อเดี๋ยว FC เพิ่นลูกหลานปูสุโขทุกคนบันทึกเลข3ตัวตรงๆดูนะปูเนาะ อันนี้เสียงนกฮ้องกันวะ
แม่น แต่ FC เพิ่นว่านั่นเด้
นกกระปูดวะ
บ่แม่นเพิ่นว่าเสียงไอ้อสรพิษเพิ่นว่า
นกฮูก นี่นะ
แม่น มันลอยเฮาเข้าไปนึกว่าแต่เสียงนกเสียงหยัง คือเพิ่นว่า อิหยังบุ
เขาก็ว่าต้องไปตาม
แม่นบ่ต้องตามเสียง
มัน บ่ต้องตามเสียงไป
คือเพิ่นว่า ถ้าได้ยินเสียงหยังในป่าบ่ต้องตามไป
นั่นครับ
ครับอันนี้เรื่องจริงนะท่านผู้ชม
ตะวันหัวระแวง หลังต้นเนี่ย
เออ
เคยเห็นเขาเคยเห็นอยู่ช่วงที่เขาก็ไปถ่ายน้ำกันตะกี้
แต่ว่าผมสิบ่เว้าเด้
ไม่อยากพูดบอกมาท่านผู้ชมครับ
บ่เว้า
มาบอกกล่าวพร้อมกันเด้อกับที่ศาลดอนปู่ตามาตามต่อเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลขออก
สี่
894แล้วก็54เนาะ
ครับ
งวดนี้มาตามต่อเนาะ
ตามต่อ
อ่ะโอเคครับผมนะครับ
ขอสามตัวแตกให้ FC
โอเคครับผมอ่ะสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตอะระหะโต สา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่แห่งดอนปูตาณจุดของนี้เด้อปูเด้อลูกหลานนุ่มอามคนเดิมกับบ่าวแพ็ก channel มื้อนี้มาขอโชคขอลาภด้วยกันเขย่าเซียมซีและเลขธูปเด้อปูเด้อ มาขอโชคขอลาภขอของดับของดีจากปู หวังว่าปูที่โปรดเมตตาโปรดตาโปรดเมตตาโปรดภายให้ลูกหลานปูสุขุสุคนที่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ ให้ได้3ตัวตรงๆเด้อปูเด้อหรือให้ FC ทุกคนให้ไปถือรางวัลที่1ก็ได้แห่งดีปูเพื่อจะได้มาสร้างมาแปลงณสถานที่หม้องนี้ให้
แม่น
ปู เป็นสิ่งสวยๆงามๆ เด้อปูเด้อ
เพิ่นรับรู้แล้ว
จัดให้เพิ่น3ตัวตรงๆหรือให้เพิ่นถูกรางวัลที่1ก็ได้เพื่อจะได้เฮ็ดให้ปูหลังงามๆ
ตัวหน้าตัวตานะ
นะปูเด้อ สาธุ ลูกหลานที่บ่บอก หลายยายห่าง ลูกหลานก็ที่เว้า อ่ะ เสียบเลย ก็ที่เป็นประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับ เนี่ยคนลุกเลย
หมาหอน
เดี๋ยวหอยบ้าแพ็กไข่เงาเชมซี่
ผมบอก
แพ็กไข่เงาเชมซี่
ขนลุก
ได้ยินว่า679 679ได้ยินว่า679แล้วก็ได้ยินว่าอีหยังก็
ว่าแต่ว่าตอนนั้นเคยออกน้ำเสียงจังซี่เด้
ว่ามันได้ยินว่า679 679ได้ยินสิเด้แล้วก็อีกที่นี่สร้างไปอีกมันวะ842 842พอดี เห็นปะ
ท่านผู้ชมคือแต่ก่อนเสียงอีกา
ได้ยินปะ แม่น
แต่ก่อนเสียงอีกาตอนนั้นคือปังมาก นะครับ
เมื่อกี้ผมได้ยินว่า679กับ842เท่านั้นล่ะ เขาบอกมันฟังเอาขึ้นมาโอ้ยสิมาฟังภาษานกออกอย่างไหนมันดีมันบ่แม่นสิมาฟังภาษานก
บัวมัน
ขนาดแม่การเพิ่นก็ยังฟันฟ้าสารออกเลย
คือเขาได้ยินจังไดเขาก็บอกแบบนั้นนะครับ
แมน เจ้าอย่าถ้ามาวินเพิ่นมากก็ข่อยนะเจ้าอย่ามาวินฟังนะ
เป็นหยัง
ปะคักไปก็นี่ครับผม นับภาษายัง6 7 9 8 4 2พูดแล้วย้ายห้างไปพูดละ
1 2 3 4 5
วันนี้ดิ 6 7 9 6กับตัว6กับเก่าตัวเดียวกันมันว่า 7กับ1เป็นพี่น้องกันมันว่าพูดได้เพิ่นสิเว้าหลายย้ายห้างไปทางพูน
เออ เดี๋ยวผมบอกกันนะ
คือแบบนั้นอันนี้ถ้าเพิ่นมานำกันเนี่ยเดี๋ยวจะได้กระจับพี่จับเป็ดถ้าบอกพื้นกันจังซี่เป็นจังซี่ล่ะถ้าเบิ่งเด้อเนี่ย
เอาไปยังวันนี้คือใส่สีแดงมาที่กัน
เอาเอาก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เว้ยเฮ้ยเออเออเออโอ้โห
ครับ
ท่านผู้ชม
ไม่กวด
เฮ้ยต้นนี้อีกแล้ว
มันไม่อยากบอกแบบนี้มันกินอีกแล้ว ไม่ไหวเนี่ยเอาดีๆนะ
บัวหันกระยุงแบบนี้เด้นี่
แมนอ่ะ บ่เป็นหยังเฮาต้องมีสติ ต้องมีสติในการใช้ชีวิตในการขอโชคขอลาภนะครับผมเนาะ
อ่ะไปครับ
มาเฮา จัดเลย
ถูกลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดให้ปู่หยิบออกมา3ตัวตรงๆ3ไม้
จัดไป
ปังๆเลย
ครับผม
งวดวันที่16มีนาคม2568นี้สาธุ
แม่นครับ นั่น ไม้แรกครับผมหล่นลงมาแล้วนะครับ หมายเลข5ครับ
หมายเลข5เอ้ยตรงกับอันนี้ที่เพิ่น
เดี๋ยวเห็น1หานี่
แม่น
เมียนเอาไหมเอาไหมเอาไหม นั่น ไม้ที่2ครับ มันก็ตรงอีกแหละ หมายเลข3ครับ
53
ตรงกับทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ที่ขับมา
มึงหัน 51
แมนเอา
ก็ตรง
ไม้ที่3ครับ อย่าบอกนะเป็น8อันนี้บอกก่อนเลยคือ53นะครับ นั่น
งมอยู่เอ้ย
5 3 2โอเค
532นะครับ
532ครับผม ก็ไม่แน่นะครับ
ไม่แน่
แต่ว่าถ้าเราใจเป็นไม่เป็นไร
ไปแล้ว2ตัว แล้วมีเลขที่ออกมาจากตรงนี้ด้วย
2 ตัว ใช่ไหม
ใช่
โอเคถือว่า ปังครับผมนะครับ ไปะนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ก็ ยังไงล่ะ คอยกระใจก็อยากติดครับเร็วๆเนาะบางเทียนี่ คือเขาบ่ได้มาลอกนั่น เห็นไหมเนี่ยผมพยายามจะใช้สตินะครับพยายามจะไม่โหวกเวกโวยวายนะครับ คือจะพยายามจะนิ่งๆไว้ คือเดี๋ยวเขาบอกว่าหนุ่มอาร์มใช้สติโวยวายมึงกับหมาเฮาคือเก่าแหละกันเดี๋ยวหาว่าเขาจังสี่จังสันที่เก่าแหละที่นี่แหกปากนู่นนี่นั่นพูดได้เพิ่นว่าโอ้ดิ นะครับ
ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กลางป่านะครับ
เมียน
อยู่กลางป่าคือเนี่ยเฮาพยายามเว้าเงียบๆบ่ เวลาเฮาใส่สมาธิแบบเงียบๆสิเวลามีเสียงแบบตูมตามอิหยังก็สร้าง
แมน แมน
ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยท่านผู้ชมก็สิตกใจคือผมนี่แหละ
คือทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้ชมมันถึงอยู่กับสัญชาตญาณ
ใช่
ในการแบบว่า คือห้องกับไม่เสียเอาตรงมันยานมันกายานท่านผู้ชมมันยานอีหลีคือห้องกับบ่ฮู้ว่าสิมีหยังเนาะอยู่ในนี่เนาะเกิดขึ้นเนาะเจอมาสารพัดเลยนะครับท่านผู้ชมเท่าที่ท้ายคลิปมาเลยเนี่ย เจอมาทุกรูปแบบนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ถ้าถามว่าอันเนี้ยยังเบา
ฮะ
เหมือนมีคนย่างอยู่ฝั่งพุ่นเนี่ยครับ เจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่หม้องหั้นผมขนลุกเอาท่านผู้ชมนี่ ขนลุก
ข่อยกำลังสีเบิ่งเลยครับท่านผู้ชม เนี่ย ให้คำเอวเบิ่งเลยนี่ แต่ว่าหันเห็นได้ยินเสียงคนยางเลย
แม่น
แถวนี้ ได้ยินเสียงคนยาง เดี๋ยว
ส่ อง ผมว่า ไปถึงหม้องแล้วล่ะ อาจจะไปถึงหม้องเพิ่นแล้วแหละ
เห็นปะ เห็นหัวปะ
เต็ม อือฮึ
เห็นปะ
ไหมฮะ
คล้ายๆกับจักคนหัวโผล่เลย นี่เลยเด้
ลองซูม
เห็นปะ คล้ายๆใช่ไหม
โอ้ยยามขนลุก
ท่านผู้ชมครับผมขนลุกเลยนะ เอาเดี๋ยว เอาที่นี่โอ้ยมันก็จะว้าย
เฮ้ย
มันก็
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ไปครับท่านผู้ชมมันก็
นี่แม่แพ็คใกล้ๆเห็นมึงนี่นะ
อิหยังเหรอว่างั้น
นี่จะเห็นคนหัวโพงนี่เป็นเบอร์หันละแพ็คหมองสังกะสีหมองหันเลยหมองชอบผมเลยเอามาหันละ
เอ้า
ว่า หันเลยเมียน
หายไปแล้ว
บังหันเห็นดิ
หายไปแล้ว
น่ะ บังหันเห็น
เมื่อกี้ยังเป็นสีดำๆอะ
บังหันเห็น
หายไปแล้วครับท่านผู้ชม
ไปเขาฝ่าเบิ้งฝ่าครับฝ่าเบิ้งฝ่าเมียฝ่าเบิ้งฝ่าเมียครับฝ่าเบิ้งฝ่าเมียครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าถือแล้วตอนนี้บอกว่าเป็นค่ำเป็นนี่แล้วท่านผู้ชม
พอเด็กกันพอเด็ก เอาไปบังเลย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 เฮ้ยเฮ้ยดีคอยกับบังดัน
ไม่เบิดไปอุ้ยไม่เบิดแล้วไม่เบิดแล้ว
เหมือนไม่ได้ใจเลยใจเลย
โอ้ท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยผมดูนี่กัน
มาดูเลขธูปนะท่านผู้ชม
ขนลุกท่านผู้ชม
เลขธูปนี่836 836หรือ839นะครับท่านผู้ชม
ไอดี
อ่ะโอเคครับก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
หลวงพ่อเชื่อเหมือนเดิม
มึง
836ว่ะ
836 836หรือ839เลี้ยวตรงเลข6เนี่ยมีอะไรไม่รู้
อ๋อ836หรือ839โอเคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย
โอเคได้แล้ว
เข้าที่ฟอกครับพี่ก็แพ้เขาบ่ไหวบ่ไหว บางทีมันแบบ มันกับขนลุกได้แพ้ เออ ขนลุกแห้ง
อะไรทางนี้วะ
ใช่
มึงหัน
นี่หยังบ่
เหมือนก็เก๊กว้าเดือน
เออนี่หยัง บึกบัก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 อีหยังเนี่ย
ท่านผู้ชม
ฮะ
โมรู้
เอาดีเอาดีเอาดี
เอ้า
มากันสองคนนี่
มาสองคน
เออ
แล้วก็บ่ถามหาอี
ฮะ
กคนหนึ่งบอกบ่ถาม
บัว เอาดี
ตอนนี้ผมสงสัยยังเอ้ยอย่างอ่ะ
เออระวังระวังแพ็คนี่ยาใหม่ไม่ได้ลงเท้าเขานี่
โมเมียนอหย่างหล่นมาเป็นผงๆมา
เออระวังระวัง ต้องระวังเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ
ญาติบ่
ฮะ
กล้าไป
ระวังกัน
บ่กล้าไป
ยาเถอะฮะเสียง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แพ็คเสียงยัง
ไอ้อำเจ้าสังเกตบ่
โอ้
เฮ้ย
ยยังอีกแพ็คเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเอาดีเอาดีเอาดีบังหันเสียงยังบังหันมาจากข้างคุณเลย บังหันนี่
สังเกตบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงนก
เอาสิ
มาแต่ละเทื่อเสียงบ่คือกัน
เอาสิ เบิ้งละเล่าไว้เด้อ
อ่าฮะ
เบิ้งละเล่าไว้
ให้ผมไปนำบ่นี่
กับ เป็นคนตั้งไว้ก่อนตั้งสติไว้ขา
โอ้
เออ ตั้งสติไว้ขา
ไปเดี๋ยวท่านผู้ชม
เอาอย่างมาบ่ ว่าแม่เห็นอยู่บนนี้แพ้ที่แรกไหม ที่แรกเห็นอยู่บนนี้ดิ นะครับผมเห็นอยู่บนนี้
ไปตามไปมึง
นี่เนี่ยมองซอกมุมไม่เห็นน่ะ
มอง
เออมองเนี่ย
เลือบไม้นี่บ่นี่
เออ
นี่ล่ะผมก็เห็นหมองนี่เป็นเงาดำๆบ่
เออ
แสดงว่าเห็นคือกัน
อีหลีบางเทีย
เฮ้ยอย่ามือ เราไปยกเราไปยก